นิทานเรื่องเจ้าเงาะกับรจนา ฉบับแต่งใหม่นี้เริ่มต้นจากตอนที่เจ้าเงาะเริ่มจีบรจนา นิทานเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับต้นฉบับแต่อย่างใด เจ้าเงาะกับรจนา ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งกลางหุบเขาอันเขียวขจี มีชายผู้หนึ่งนามว่า เจ้าเงาะ รูปร่างอ้วนกลมผิวคล้ำ ผมหยิกหยอยใบหน้าดูประหลาดไม่เหมือนใคร แต่น้ำใจของเขานั้นอ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ในป่าเลี้ยงชีพด้วยการหาของป่าและล่าสัตว์ วันหนึ่งเจ้าเงาะเดินผ่านทุ่งดอกไม้ เขาได้พบหญิงสาวงามคนหนึ่งกำลังเก็บดอกไม้อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ หญิงสาวคนนั้นชื่อว่ารจนา นางเป็นลูกสาวเจ้าเมืองที่ปลอมตัวออกมาเดินเล่นนอกวังเพื่อสัมผัสธรรมชาติ ทันทีที่เจ้าเงาะเห็นรจนาเขาก็รู้สึกเหมือนหัวใจพองโต เขาเดินเข้าไปหาเธออย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แล้วเด็ดดอกไม้สีแดงสดดอกหนึ่งมายื่นให้อย่างสุภาพ แม่นางขอรับ ข้าขอมอบดอกไม้นี้แด่ท่าน เพราะเจ้าคืองามที่สุดในทุ่งนี้ เจ้าเงาะกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงใจ รจนามองหน้าเจ้าเงาะด้วยความประหลาดใจ แต่เมื่อเห็นแววตาอบอุ่นของเขา นางก็ยิ้มอ่อน ขอบคุณเจ้ามากนะ ข้าไม่เคยมีใครมอบดอกไม้ให้ข้าเช่นนี้มาก่อนเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าเงาะก็มาหารจนาแทบทุกวัน เขานำผลไม้ป่ามาฝากเล่าเรื่องสนุกๆ ให้นางฟัง และช่วยนางเก็บดอกไม้ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาเขาจะไม่งดงาม แต่หัวใจของเขากลับเปล่งประกายยิ่งกว่าทองคำ แม้ชาวบ้านบางคนจะหัวเราะเยาะที่ชายผู้มีรูปร่างแปลกประหลาด ไปหลงรักหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ แต่เจ้าเงาะไม่เคยละทิ้งความตั้งใจ เขาพิสูจน์ตนเองด้วยความดีงามและความจริงใจ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง โปรดติดตามตอนต่อไป อี พี สอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ